เขาออกมาแล้วเซตหนึ่งแต่ว่าอันนั้นจะเป็นเซต limited ค่ะ มาดูกันว่ามันจะแตกต่างกับตัวที่เป็น limited ยังไงบ้าง ไม่รู้ว่าเอาไว้ทำอะไรแต่ <laughs> สงสัยเอาไว้เสียบคทาอีกอันได้แหละ
BoomSteiger
สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับช่อง BoomSteiger เหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าวันนี้จะแปลกตาไปหน่อยเพราะว่าวันนี้จะยืมช่องของคุณบูมมารีวิวโมเดลตัวนี้ค่ะ แฟนคลับหลายๆคนนะจะต้องเคยเห็นอยู่แล้วล่ะ คือก่อนหน้านี้เขาออกมาแล้วเซตหนึ่งแต่ว่าอันนั้นจะเป็นเซต limited ค่ะ ซึ่งเรากดไม่ทันใช่ไหม แล้วทีเนี้ยพอเห็นว่าเป็นของบานาน่าเขาเอามาขายก็เลยลองกดซื้อมา มาดูกันว่ามันจะแตกต่างกับตัวที่เป็น limited ยังไงบ้างดีกว่าค่ะทุกคน เดี๋ยวมาแกะกล่องไปพร้อมกันเลยนะ
อันนี้มันเป็น HEARTROCKER X กันกับ TOYLAXY TOYLAXY เป็นแบรนด์ไทยนะครับ ที่ผลิตและออกแบบโมเดลพรีเมียมที่ได้รับลิขสิทธิ์ด้วยนะครับ เป็นเกิร์ลกรุ๊ป BNK Marvel การ์ตูนต่างๆนะครับ
ของบานาน่าเขาเอามาขาย เห็นว่ามีจำนวนจำกัดนะทุกคน แต่ว่าไม่ได้บอกว่าจำกัดที่เท่าไหร่ แล้วก็ไม่รู้ว่าตอนนี้หมดไปหรือยังด้วยนะ อันนี้เราซื้อผ่านเว็บบานาน่ามาค่ะ ซึ่งหน้าร้านมันก็มีขายนะอ่ะ อันนี้เปิดกล่องมาให้ดูก่อน จะได้เป็น
ใบ certificate
ข้างหลังเป็นลายเซ็นค่ะ ไม่ได้เซ็นสดนะทุกคน
อะไรคิดว่าเซ็นสดนะ
ซึ่งอันนี้คือความแตกต่างหนึ่งอย่างและของตัวที่เป็น limited ถ้าเป็นตัวที่เป็น limited ที่ออกมาล็อตแรกเลยอะตรงอันเนี้ยใบอันเนี้ยเขาจะมีตัว run number เขาว่าเราได้เป็นโมเดลตัวที่เท่าไหร่ แต่ว่าอันนี้ไม่มี มีสติกเกอร์มาด้วย ต่อไปก็จะเป็นตัวโมเดลแล้วค่ะ ด้อมนกอ้วนเขาเก็บกล่องกันด้วยนะทุกคน บางคนคือซื้อแบบกล่องเรซินเพื่อเอามาใส่กล่องอันนี้อีกทีหนึ่งเลยอะ
อะคริลิกหรือเปล่า
กล่องอะคริลิก ก็คือในกล่องจะมีคาถามาให้2ตัวค่ะ ของตัวที่เป็น limited ก็มีคาถามาให้เหมือนกัน แต่ว่าเหมือนน้องที่เขาซื้อทันรอบแรกล็อตแรกที่เป็น limited ไปอะบอกว่าตัวคาถาจะไม่เหมือนกันเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวแปะรูปไว้ให้ดูนะคะว่าล็อตแรกเป็นยังไง
คาถาเปลี่ยนได้สลับได้ใช่ไหม
ใช่
ใส่ยังไงอ่ะ
ก็เสียบลงไปเลยไม่ได้มีรูหรืออะไรก็คือแค่เสียบลงไป แล้วก็ข้างหลังอะเหมือนมันจะมีรูตรงเนี้ย ไม่รู้ว่าเอาไว้ทำอะไรแต่ <laughs> สงสัยเอาไว้เสียบคทาอีกอันได้แหละมั้งคิดว่านะโอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะมาดู detail ที่เขาใส่มาในโมเดลตัวนี้กันดีกว่าเริ่มจากที่คทานกอ้วน ที่เป็นรูปทรงที่ดูดซ่วมอะไรที่ปั๊มอ่ะ2อัน ตรงส่วนฐานอันนี้ก็คือคีย์บอร์ดฟุ้งฟิ้งค่ะ จะเป็นตรงฐานนะ คีย์บอร์ดฟุ้งฟิ้งแล้วก็ ที่พี่เอกถืออยู่ในมือจะเป็นนาฬิกาชีวิต ก็จะมี detail ตัวป้ายหินนี่ป้ายหิน ป้ายหินจะอยู่ตรงนี้ บนนี้จะเป็นป้ายชื่อที่ถูกตัด ก็ทั้งหมดก็จะมีประมาณนี้ค่ะทุกคน จริงๆในส่วนของราคาเราซื้อมาก็ประมาณ 2,500 นี่แหละ ส่วนตัวว่าไม่แพงแล้วก็เป็นของที่แบบน่าเก็บสะสมมากจริงๆค่ะสำหรับใครที่เป็นแฟนคลับ HEARTROCKER คือด้อมนกอ้วนของเราควรจะมีเก็บมากๆ เท่าที่ดู detail ทุกอย่างก็คือสวยทำออกมาได้ดีเลยแหละ ของเราไม่ได้มีตำหนิอะไรนะ เหมือนว่าเราเห็นในกลุ่มบางตัวแบบอาจจะมีสีลอกหรือจุดอะไรเงี้ยเวลาค่ะ ถ้าเกิดใครที่ซื้อมาแนะนำให้ลองเช็คทุกจุดก่อนนะคะ ว่ามันจะแบบ มีตำหนิอะไรไหมเผื่อว่าส่งเคลมได้นะ ส่วนตัวของเราดูแล้วก็ไม่ได้มีตำหนิอะไรค่ะ สวยงามเนียนกริบ ขนาดก็ 16 คูณ 16.5 เซน จริงๆ ตอนแรกอะคิดว่ามันจะเล็กนะ เพราะว่าแบบ16 เซนมันจะขนาดแค่ไหนวะ แต่เอาจริงๆก็ไม่ได้เล็กเนาะ ถือว่าโอเค ขนาดแบบ สามารถใส่กล่องอะคริลิกวางโชว์ได้แบบไม่ใหญ่แล้วก็ไม่เล็กจนเกินไปค่ะ สวยต้องมีทุกคนประมาณนี้ สำหรับโมเดลด้อมนกอ้วนของเรา เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนกับโมเดล HEARTROCKER ที่เราได้มาในวันนี้ ใครที่เป็นแฟนคลับ HEARTROCKER หรือว่าอยู่ในด้อมนกอ้วนเหมือนเราอะต้องมีนะคะบอกเลย แล้วก็สุดท้ายฝากช่อง BoomSteiger ไว้ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้ด้วยค่ะ รับรองว่าจะมีรีวิว ของเล่นโมเดลหรือว่าอื่นๆมาให้ทุกคนชมอีกแน่นอน แล้วก็วันนี้ขอตัวไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ บ๊าย